โซ่กับแปลงนี่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ
อย่างยาสามีก็ได้นะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นำท่านผู้ชมมาที่
เท่าไหร่นะ อันผมขอซื้อโซ่มาใส่กับโซ่ห้าหกร้อย
ห้องทำงานผมนะครับ ด้านข้างๆนี่ก็จะมีน้องๆอยู่ <laughs> วันนี้มีองค์ประกอบ
เป็นยังหลังกึ่งวิบากกึ่งนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คลิปเยอะนะครับ แต่ด้วยคุณภาพของเสียง
เออเซมิ
ได้รับการสนับสนุนจากร้อยโทสุทธิพงษ์เขียวขำนะครับเป็นไมค์ตัวใหม่ครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ราคามันแพงมากเลย
เป็นทางเรียก เออกึ่งวิบากกึ่งเรียกเออนั่นน่ะ
น้องก็บอกว่าพี่น่าจะใช้ไมค์ตัวนี้แหละ <laughs> แต่ผมเห็นราคาแล้วไม่ไหวครับท่านผู้ชม <laughs> มันเยอะเอาการอยู่นะครับท่านผู้ชม ที่นำท่านผู้ชมมา คุยกันที่ห้องทำงานผมในวันนี้ก็เนื่องจากว่ามีแฟนรายการท่านหนึ่งท่านบอกว่า อาจารย์ครับผมอยาก ทำอาชีพสัปเหร่อ
เพิ่มนี่คนไหนแบบที่จะไปก็ได้
ผมอยากจะเป็นสัปเหร่อครับท่านผู้ชมแฟนรายการท่านนั้น
ที่ขี่ได้จ้าง ลงมาได้ไปก็ได้ เขา
ผมก็
อะไรมันไปได้หรอก
จำชื่อพี่เขาไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วย
ให้เพิ่มไม่ได้
และท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีคนประเภทนี้ด้วยเหรอ
ไอ้เพิ่มไม่ได้ที่รองรับเพิ่มมา
ที่อยากจะทำอาชีพสัปเหร่อนะครับมีครับท่านผู้ชม <laughs> อย่างแฟนรายการท่านเนี้ยที่ท่านได้โพสต์มาใต้คลิป
ไปไปได้แต่ลำบากหน่อย
บอกว่าอาจารย์ผมอยากจะเป็นสัปเหร่อ ผมจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง และก็มีข้อวัดปฏิบัติอย่างไรที่คนที่จะเข้าไปสู่อาชีพสัปเหร่อเนี่ยต้องทำว่างั้น ผมก็ได้หาข้อมูลมาเพื่อที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชมครับว่าสัปเหร่อเนี่ยครับเป็นกันอย่างไร และก็คุณสมบัติในเบื้องต้นของสัปเหร่อเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างนะครับมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปดู ว่าสัปเหร่อเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเราไปดูที่มาที่ไปก่อนครับท่านผู้ชม เมื่อมีที่มาจึงมีที่ไป โบราณท่านกล่าวคำพูดนี้ไว้ผมประทับใจมากเช่นเดียวกันครับสัปเหร่อเนี่ย ก่อนที่จะมีที่ไป เราต้องไปดูที่มากันก่อนสัปเหร่อมาอย่างไร พจนานุกรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้ความหมายของคำว่าสัปเหร่อ ไว้ว่า ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับศพ ตั้งแต่พิธีมัตราสังจนกระทั่งพิธีเผาหรือฝังนะครับท่านผู้ชมนั่นหมายความว่าเป็นกระบวนการที่จัดการเกี่ยวกับศพ ตั้งแต่ตายจนกระทั่งสิ้นสุดกระบวนการก็คือการฝังหรือการเผาในที่สุดนะครับ อาจารย์ทวีศักดิ์ วรฤทธิ์เรืองอุไร ได้ให้ความหมายไว้ว่าสัปเหร่อก็คือผู้ที่ทำหน้าที่แปลสภาพร่างกายของคนตายนะ ให้หายไปจากโลกนี้เลย โดยวิธีการใดก็แล้วแต่จะเป็นวิธีการฝังหรือ วิธีการเผาก็ได้นะครับนี่คือ ความหมายของคำว่าสัปเหร่อตามกระบวนการ หนังสือของอาจารย์ หนังสือของพระยาอนุมาราชธน ได้ให้ข้อสันนิษฐานว่าคำว่าสัปเหร่อเนี่ยมาจากคำว่า สัปบุรุษแปลว่าคนดี สัปบุรุษเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกันเพราะว่าเป็นศัพท์ในทางพระพุทธศาสนา สัปบุรุษหรือผู้ที่จะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมได้นะก็ต้องมีหลักปฏิบัติ หลักปฏิบัติในกรณีนี้หมายถึงว่าคุณธรรมเจ็ดประการ ที่จะทำให้คนเป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระธรรมกิติวงศ์ทองดีสุรเตโชปริญญาธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิต วัด ราชโอรสารามได้ให้ความหมายไว้ว่าถึงบุคคลที่มีคุณธรรม เป็นคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นคนที่มีความประพฤติเป็นปกติและการที่จะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมตามปกติได้ก็จะต้องมีคุณธรรมกำกับนะครับ ซึ่งคุณธรรมกำกับตรงนี้มีอยู่เจ็ดข้ออะไรบ้างเป็นต้นว่า ธรรมัญญุตา รู้จักเหตุ อัตถัญญุตารู้จักผล อัตตัญญุตารู้จักคน มัตตัญญุตารู้จักประมาณ กาลัญญุตารู้จักการ ปริสัญญุตาเป็นผู้รู้จักหมู่คน และปุคคะสัญญุตาเป็นผู้รู้จักบุคคลนะครับนี่คือคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับ จะให้คนนั้นเป็นคนดีได้คนนั้นเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเป็นสัมมาทิฏฐิได้ก็จะต้องมีองคุณหรือองค์ประกอบเจ็ดประการนี้นะครับ ว่ากันว่าสัปเหร่อเนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะในสมัยเรานะครับท่านผู้ชม สันนิษฐานกันว่าในสมัยพุทธกาลก็มีนะ อาชีพสัปเหร่อเนี่ยแต่ว่า มันจะมีความแตกต่างกันในสมัยพุทธกาล กับในสมัยปัจจุบัน ทำไมจึง ทราบว่าในสมัยพุทธกาลนะมีสัปเหร่อแล้วครับท่านผู้ชม ก็เพราะว่ามีหลักฐานที่ปรากฏในพระวินัยหรือข้อปฏิบัติของพระนะ ซึ่งเป็นพุทธบัญญัติตอนหนึ่งว่าห้าม พระภิกษุที่ไม่มีที่จำพรรษา ไปจำพรรษาในกระท่อมผี ท่านผู้ชมครับคิดประเด็นนี้อย่างไรครับเมื่อตีความตามพุทธพจน์นี้จะเห็นว่า ห้ามพระภิกษุ ที่ไม่มีที่จำพรรษาไปจำพรรษาในกระท่อมผี ซึ่งกระท่อมผีเนี่ย เมื่อดูตามเจตนารมณ์ตีความตามพุทธพจน์ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมคงหมายถึงเป็นที่เผาศพ เป็นที่เผาศพ เมื่อพระภิกษุไปอยู่อย่างนั้นนะครับในสถานที่ไม่เหมาะสมเนี่ยชาวบ้านผ่านไปผ่านมาค่ำค่ำมืดมืด เอ๊ะมองตะคุ่มตะคุ่มบางทีไม่รู้ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นสัปเหร่อนะครับท่านผู้ชม ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ชาวบ้านก็จะติเตียนกันได้ว่าเอ๊ะพระภิกษุไปอยู่ที่ไม่เหมาะสมนะ พระภิกษุนั้นเป็นผู้ที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านเป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้าน ไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นก็ไม่เหมาะสมนะครับพระพุทธองค์ก็จึงออกบัญญัตินี้มา ก็เพราะว่า ไม่อยากให้ชาวบ้านนั้น ติเตียนพระสงฆ์ว่าอยู่ในที่ไม่เหมาะสม อีกประการหนึ่งท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าสัปเหร่อสมัยก่อนเนี่ย การแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดีการอยู่เป็นอยู่ก็ดีโดยเฉพาะเป็นที่เผาศพเนี่ย มันคงไม่เออขอโทษนะใช้คำว่าไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดในภาษาปัจจุบันก็คงจะบอกว่า ดูแล้วมันไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะครับ นี่คือในสมัยพุทธกาล คราวนี้อาชีพสัปเหร่อเนี่ย มาอย่างไร ตามหมู่บ้านเราบ้านนอกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าอาชีพสัปเหร่อโดยมากมักจะถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับ รุ่นต่อรุ่น ในสื่อทางออนไลน์ต่างๆหลายปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมคงได้ยินข่าวได้เห็นข่าวกันนะครับทางสื่อโทรทัศน์ก็ดีหนังสือพิมพ์ก็ดีหรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับปรากฏว่ามีอาชีพสัปเหร่อ หรือสัปเหร่อตัวน้อยๆนะครับเป็นที่ฮือฮาพอสมควร บางครั้งก็เป็นเด็กอยู่เลยนะครับแปดขวบสิบขวบก็ยังมี ทั้งหญิงทั้งชายครับท่านผู้ชมครับทำหน้าที่เป็นอาชีพสัปเหร่อครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ย แม่ของเขาเนี่ยมีหน้าที่สัปเหร่อทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อเมื่อคุณพ่อถึงแก่กรรมคุณแม่ถึงแก่กรรม ก็ด้วยความใกล้ชิดกับอาชีพของคุณพ่อคุณแม่มาแต่เก่าแต่เดิมนะท่านผู้ชมก็เข้าไปสู่กระบวนการก็คือวิถีการประกอบอาชีพเป็นสัปเหร่อ ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงบ้างเด็กผู้ชายบ้างโอ้นะครับก็น่าชื่นชมนะครับ ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวหลายท่านก็บอกว่าหนู กล้าเหรอ <laughs> ไม่กลัวหรือ พอผู้ชายผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่บางท่าน เอ่อก็ยังไม่กล้านะท่านผู้ชมต้องยอมรับความจริงนะครับไม่กล้า <laughs> แต่เด็กเหล่านี้กล้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวิถีชีวิตของเขานั้นได้สัมผัสอาชีพของคุณพ่อคุณแม่มาแต่เดิมนะครับหน้าที่ของสัปเหร่อโดยสรุปก็คือการจัดการเกี่ยวกับศพตั้งแต่การตาย จนกระทั่งเผาหรือฝังไปในที่สุดนะครับนี่คือความหมายของคำว่าสัปเหร่อนะครับ และหน้าที่ของสัปเหร่อในสมัยพุทธกาลกับปัจจุบันนั้นแตกต่างกันครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าในสมัยก่อน การ ผู้ที่ทำหน้าที่สัปเหร่อไม่ได้รับการแต่งตั้งไม่ได้มีหน้าที่โดยเฉพาะเมื่อมีบุคคลใดใครคนหนึ่งถึงแก่กรรมภายในหมู่บ้าน ผู้อาวุโสทั้งหลาย หรือคน ผู้ชายคนใหญ่คนโตหน่อยก็มาช่วยกันครับ ในสมัยก่อนนะที่ยังไม่มีเชิงตะกอนเป็นที่เผาศพนะครับท่านผู้ชม เมื่อมีบุคคลใดคนหนึ่งในหมู่บ้านถึงแก่กรรมก็จะช่วยกันผู้ใหญ่ทั้งหลายผู้ชายทั้งหลายก็จะช่วยกันอย่างบ้านผมสมัยก่อนก็เคยเจอ สมัยก่อนนี่ยังไม่มีเมรุครับก็ยังเป็นเชิงตะกอนแบบบ้านๆอยู่ เมื่อคุณปู่ถึงแก่กรรมก็ชาวบ้านนั่นแหละท่านผู้ชมช่วยกัน ไม่มีใครเป็นสัปเหร่อตัวจริงสักคนหรอกท่านผู้ชมใครรู้อะไรก็ช่วยกันไปตามนั่นแหละครับ แต่ปัจจุบันวิวัฒนาการของเชิงตะกอนก็จะเป็นเมรุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น การที่จะคนหลายๆคนไปช่วยกันเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่สะดวกก็จึง ได้รับการแต่งตั้งจากทางวัด ให้เป็นผู้ดูแลให้เป็น ผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการศพอย่างนี้เราเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าสัปเหร่อ และที่น่าสนใจก็คือสัปเหร่อนะท่านผู้ชมต้องเป็นคนที่ทางวัดแต่งตั้งขึ้นมาให้ทำหน้าที่ และเป็นที่ไว้วางใจของเจ้าอาวาสด้วยนะ ของวัดด้วยนะ เพราะว่าเมรุในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆเลยครับท่านผู้ชมครับแพงมาก เมรุบางวัดสร้างราคาสิบล้านครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสัปเหร่อเนี่ยก็จึงได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาสพอสมควร คราวนี้หน้าที่ของสัปเหร่อล่ะมีอะไรบ้าง ผมก็ได้รวบรวมตามแนวความคิดของผมนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเพิ่มเติมหน้าที่ของสัปเหร่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็มาต่อเติมกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ หน้าที่สัปเหร่อ เท่าที่ผมสัมผัสมา ทั้งชีวิตผมแหละครับท่านผู้ชม จากประสบการณ์ในการ สัมผัสกับสัปเหร่อวัดต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนพื้นที่ใกล้เคียงที่เขาเชิญผมไปเนี่ย ก็สรุปมาได้เก้าข้อหลักๆครับท่านผู้ชมมีอะไรบ้าง หนึ่ง เตรียมเมรุเผาศพทำความสะอาดบริเวณ จะเห็นได้ว่าบริเวณการประกอบพิธีทั้งเขตสุขาภิบาลนะครับหน้าที่ของสัปเหร่อจะต้องเตรียมการ สอง ขอซื้อที่จากเทวดา เจ้าที่ชื่อตากสียายกะลาก่อนเผาศพ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของพี่น้องทางภาคอื่นนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานน่ะจะต้องมีการซื้อที่ครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นภาคเหนือของผมเนี่ยเขาเรียกว่าควักครับ ก็จะเป็นใบตองมีข้าวมีกล้วยมีอาหารประมาณนี้เล็กๆนะครับเอาไป ต่างว่าขอซื้อที่ก็คือบริเวณเผาศพ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือสัปเหร่อครับ สาม เปิดโลงและตัดด้ายที่มัดมือมัดเท้าของศพก็คือด้ายที่มัดตราสังศพเนี่ยในพื้นที่ยังมีมัดตราสังอยู่ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสามวันที่ผ่านมาแฟนรายการที่จังหวัดลำปางบอกว่าอาจารย์ครับที่ลำปางยังมีการมัดตราสังศพอยู่นะครับ แต่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่ มาอยู่จังหวัดเชียงใหม่และทำพิธีมา รวมทั้งลำพูนด้วยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นมัดตราสังเลยนะครับแต่ถ้ามีการมัดตราสังตามวัฒนธรรมของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นลำปางพื้นที่ใดก็แล้วแต่ผู้ที่ทำหน้าที่ตัดก็คือสัปเหร่อครับท่านผู้ชม ข้อสี่ครับล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าว ห้า ดำเนินการเผาเมื่อสิ้นกระบวนการของพิธีแล้วลำดับสุดท้ายครับก็คือการเผาเนี่ยแหละก็จะเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อหรือทางเจ้าภาพอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเชิญญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เคารพนับถือมาเป็นผู้กดสวิตช์ประชุมเพลิงนะนะอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเจ้าภาพบอกว่าให้สัปเหร่อจัดการเลยก็คือสัปเหร่อนั่นแหละเป็นผู้กดปุ่มสตาร์ทในการเผาศพนะครับ ข้อที่หกครับประสานญาติการเก็บกระดูก สัปเหร่อต้องแจ้งญาติด้วยนะ ว่าเจ้าภาพจะมาเก็บ กระดูกวันไหน ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะมากี่โมงนะครับต้องถามให้ชัดต้องแจ้งเจ้าภาพด้วย หรือถามเจ้าภาพว่าจะจัดการ ศพอย่างไรหลังจากการเผาแล้วก็เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อนะครับ ข้อที่เจ็ดครับให้คำแนะนำแก่ญาติการเตรียมเครื่องพิธีการเก็บกระดูก โดยเฉพาะเจ้าภาพเขาจะหันกลับมาทางสัปเหร่อว่า จะต้องเตรียมอะไรบ้างครับในพิธี จะต้องทำอย่างไรบ้างครับสัปเหร่อต้องมีความรู้ด้านนี้พอสมควรก็จะต้องให้คำแนะนำกับญาติได้ว่าต้องเตรียมของอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับนะครับให้กับทางเจ้าภาพเขา ข้อที่แปดครับประสานวัดการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธี เมื่อประสานญาติเรียบร้อยได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วก็ประสานทางวัดในการนิมนต์ให้เจ้าภาพด้วยครับ หรือถามกับเจ้าภาพว่า พระที่มาทำพิธีเก็บกระดูกเนี่ยจะให้ผมนิมนต์ให้ประสานกับทางวัดทางนี้เลยหรือว่าทางเจ้าภาพจะนิมนต์มาจากวัดอื่นต้องถามให้แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชมเพื่อได้ข้อยุติครับ ไม่ใช่ว่าไม่ถามเจ้าภาพพอถึงวันงานมาอ้าวเจ้าภาพนิมนต์มาอีกสี่ ทางสัปเหร่อไปนิมนต์มาอีกสี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะชนกันนะครับประสานกันให้ชัดเจน ข้อเก้าครับอำนวยความสะดวกแก่เจ้าภาพเมื่อได้รับการประสาน ตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม ต้องตั้งสมมติฐานว่า คำใดคำถามใดที่เจ้าภาพเขาถามเนี่ยเขาต้องการคำตอบ เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถให้คำตอบกับเจ้าภาพได้ว่าควรจะทำอย่างไรและปฏิบัติอย่างไรนะครับ
เอ้าเงินเข้าธนาคารห้าแถมนี่
อันนี้คือหน้าที่ของสัปเหร่อโดยรวม
บาเข้าเลยอ่ะ
คราวนี้มาถึงจรรยาบรรณล่ะครับ การประกอบอาชีพใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมันจะต้องมีจรรยาบรรณก็คือหลักความประพฤติมีอะไรบ้างครับหนึ่ง
ก็นี่แจ้งว่าเข้าทั้งสองธนาคารแล้ว
ต้อง ไม่เลือกปฏิบัติคนจนคนรวยมีฐานะ สองไม่เลือกที่รักมักที่ชัง สามทำด้วยความรับผิดชอบทำเต็มที่ทำดีที่สุดนะครับ ข้อที่สี่ตรวจตราความพร้อมของเตาของเมรุใส่ใจในรายละเอียดต่างๆอย่าทำงานประเภทรูปหน้าปะจมูกต้องใส่ใจลงไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับข้อที่ห้าไม่เห็นแก่ประโยชน์เรียกร้องผลประโยชน์อื่นใดจากเจ้าภาพ หน้าที่สัปเหร่อนะเป็นหน้าที่ของวัดค่าตอบแทนเนี่ย บางวัดจ่ายเป็นรายเดือนอยู่แล้วสัปเหร่อต้องไม่ไปเรียกร้องกับเจ้าภาพส่วนเจ้าภาพใดจะให้เพิ่มเติมก็เป็นน้ำใจที่ทางเจ้าภาพเขาไม่ให้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาสาธุผมขออนุโมทนาบุญด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ไม่ใช่ไปเรียกร้องผลประโยชน์กับเจ้าภาพนะครับ ข้อหกเสียสละ เสียสละ ทั้งกายทั้งเวลา เนื่องจากว่าเมื่อเราสมัครเข้ามาสู่อาชีพนี้แล้วเราต้องมีความเสียสละครับ ข้อหกหลีกเลี่ยงของมึนเมาเพื่อสร้างความมั่นใจแก่เจ้าภาพ ผมได้ยินจากแฟนรายการครับผมไม่ไว้ใจเลย เพราะว่าสัปเหร่อมั่นผมนี่โอ้โห ก็คือขออนุญาตครับจนเสียกิริยาอาการนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพึงหลีกเลี่ยง หรือถ้าจะดื่มก็ดื่มเพื่อเป็นยาเพื่อสังคมเล็กๆน้อยๆได้แต่อย่าดื่มมากจนเสียการนี่คือจรรยาบรรณของสัปเหร่อในทัศนะของผมที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมรวมทั้งจะ หน้าที่ของสัปเหร่อที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้แล้วครับ และท่านผู้ชมล่ะครับมีข้อคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับอาชีพสัปเหร่อคุณธรรมของสัปเหร่อจรรยาบรรณของสัปเหร่อนะครับมาพูดคุยกันภายใต้คลิปนี้นะครับ มีข้อเห็นประการใดขอแสดงความคิดเห็นกันได้ตามอัธยาศัยนะครับแต่ว่าเป็นข้อความสุภาพนะครับเราจะมาเสนอความรู้ร่วมกันเป็นวิทยาการร่วมกันนะครับวันนี้รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณ ร้อยโทสุทธิพงษ์เขียวคำนะครับที่สนับสนุน ไมค์ดีมีคุณภาพอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอบูชาต่อ หกพันเก้าร้อย น้องบอกว่า
อนุมัติเลยครับอนุมัติ
เอาแค่เก้าร้อย ก็พอขอบคุณครับอนุโมทนาครับ
ไม่เพื่อเข้าเนี่ยจิต